สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอ
Welcome to the Etihad Stadium.
ทิฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอ
Will you please welcome our visitors, Arsenal, and your Manchester City?
ล มาบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับ
Here is the Manchester City lineup.
แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์
Number two,
แบบโอ้โหสุโกยก่อนที่จะเตะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันด้วยครับผม
Kyle Walker. Number twenty-five,
นะครับตอนนี้อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บอกเลยว่า
Fernandinho. Number fourteen, Aymeric Laporte. Number twenty-two,
อ่ากำลังแบบฟอร์มกำลังแบบอืมอาร์เซนอลตอนนี้
Benjamin Mendy. Number seventeen,
แข่งสี่นัดมีเก้า แต้มเลยครับผมส่วนทางด้านน่ะ
Kevin De Bruyne. Number twenty,
แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ครับ
Bernardo Silva.
แข่งไปแล้วสามนัดมีอยู่สี่แต้มนั่นเองนะครับผม
Number twenty-six, Riyad Mahrez.
เมื่อกี้มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่สำหรับตัวเกมมันไม่อัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย อาร์เซนอลต้องมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเป็นเกมที่ไม่ง่ายและไม่ยากนักสำหรับอาร์เตต้านะครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าอาร์เตต้านี้เจอกับเป๊ปทีไรนะครับโหบันเทิงทุกทีครับ <laughs> นะที่เอทิฮัดสเตเดียมนะครับ ที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วก็เป็นอาร์เซนอลครับที่แพ้สามประตูต่อศูนย์แล้วเรามาดูนะอัพของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับเป็นระบบที่ใช้อยู่เป็นประจำของทางด้านเป๊ปแล้วมาดู line up ของอาร์เซนอลด้วย อาร์เซนอลครับมาระบบ ห้า สอง สาม ครับจริงๆนี่น่าจะเป็น สาม สี่ สาม ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับอาร์เซนอลเกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกจากเอ่อเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนแล้วก็บุกจากซ้ายไปขวาครับ ผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกแน่นอนสำหรับเกมวันนี้ครับผมแคเบรียลเคซุสส่งโร่ไปเองแคเบรียลเคซุสไปแล้วต้องรอเพื่อนเติมมาก่อนครับเคซุส แล้วคืนมาที่โรดี้ แคเบรียลเคซุสยกให้กับไรฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเปิดมาล้ำหน้าครับ มาถึงก็เปิดฉากแรกใส่ทางด้านอาร์เซนอลเลยครับ ซิตี้วันนี้มาดุพอสมควรโอ้โหแต่แผงเกมรับของทางด้าน อาร์เซนอลถือว่าแน่นครับมีชาก้าลงมาด้วยนะลงมาต่ำด้วยสำหรับชาก้า แน่นจริงครับวันนี้หวังว่าจะเอาหนึ่งแต้มกลับไปแน่นอนครับ ฟอร์มแมนซิตี้นะครับผม เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็ไปเสมอกับลีดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้คาเบียเคซุสอีกรอบหนึ่ง เคซุสให้มาที่เควินเดอะบอยปาดมาอ่าครับเบอร์นาโดจะปาดให้กับเควินเดอะบอยครับติดดาวิดลุยเคลียร์ออกไป ส่วนของอาร์เซนอลครับเกมก่อนปิดเบรกทีมชาตินั่นก็คือชนะเชฟฟิลด์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม เป็นการชนะแบบเออเกือบเหมือนกันละครับผมสำหรับอาร์เซนอล เดเซบยอสยกให้กับวิลเลียนมาเลยครับวิลเลียน เซนฟรีจากเชลซีครับวิลเลียน ถือว่าสารพัดประโยชน์แล้วก็ของโปรดประโยชน์เยอะแล้วดูจังหวะนี้เปิดมาหวานๆเลยครับแม่ก็ไม่ถึงครับ ยังครับยังยังเป็นเกมของทางด้านซิตี้ที่จะสวนกับ เบอร์นาโดซิลบาเบอร์นาโดเลี้ยงแล้วก็รอสเตอร์ลิงกันครับจะต้องมาที่คาเบรียลเคซุส คาเบรียลเคซุสต้องจะหักให้ยังได้อยู่ครับเมนดี้ให้กับเบอร์นาโดซิลบา มาที่เมนดี้ เบอร์นาโดซิลบาตรงกลางครับเบอร์นาโดมองหามีชี้เบอร์เอ่อเป็นทางด้านเควินเคซุสขออภัยครับแล้วก็เควินเดอะบอยยิงแล้วเควินเคซุสซ้ำครับแต่ออกไปติดคาเลโน่ <laughs> ผมก็ยังเบอร์นาโดซิลบาเบอร์นาโดซิลบาอยู่จังหวะจนจังหวะสุดท้ายครับเอ๊ะก็เพิ่งนึกออกว่าอ้าวคาเบรียลเคซุสนี่หว่า <laughs> โอ้ยิงไปติดคานะครับติดคาเทียนี่นะครับผม ลาหิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิง จะเล่นลูกสูตรหรือเปล่าสเตอร์ลิง ผู้สินเป่านกหวีดลาสเตอร์ลิงและลูกสูตรครับเบอร์นาโดซิลบาเปิดมาก็ยังติดทางด้านเดนิเอลเซบายอสครับ บุกต่อเนื่องกันของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แต่ก็อย่าประมาททางด้านอาร์เซนอลนะครับสวนกลับของเขานี่น่ากลัวจริงๆสเตอร์ลิงเปิดโค้งเข้ามาในประตูแม่เป็นเทียนี่หรือเปล่าครับที่มงเคลียร์ออกหลังไป ไม่งั้นน่าจะโดนหัวโรดี้เต็มๆแหละครับ ยังไงก็ตามเป็นเตะมุมของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อเนื่องครับ เควินเดอะบอยส์ เล่นสั้นๆกับเบอร์นาโดซิลบาเบอร์นาโดเจอสไลด์มาเลยเอ๊ะแต่ดาวิลูยังเก๋าพอครับเดนิเอลเซบายอสให้กับโอบาเมยังมาที่ลากาเซต ชาก้าเดนิเอลเซบายอสอีกครั้งหนึ่ง โฮดิ้ง โฮดิ้งยกขึ้นหน้ามาเลยเบนเจลินถึงและทันด้วยเบนเจลินเบนเจลินมีพื้นที่ให้เปิดหรือเปล่าเบนเจลิน ขึ้นมาเดนิเอลเซบายอสให้กับวิลเลียนเอาละครับทางด้านโอบาเมยังได้ส่งหนึ่งประตูต่อศูนย์ปีแอเอมิริกโอบาเมยังโอ้โห จังหวะแรกครับที่ได้จบสกอร์ก็เป็นของอาร์เซนอลทันทีเลยครับนี่คือความ ที่ มีความที่เด็ดที่ขาดกว่า โอ้โหแต่ปุ๊บซัดปั๊บ นี่ครับต้องดูโหแตะแล้วก็ยัดเลยครับโอบาเมยัง ทางด้านเอเดซอนนะครับไม่สามารถช่วยทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ป้องกันลูกนี้ได้
More so than now.
เป๊ปต้องกระตุ้นลูกทีมครับโดนเร็วเหมือนกันพีแอร์เอเมริกโอบาเมยัง โอ้สัดใจเลยครับ ทีมโดนกดโดนกดตั้งนานนะ
On they go again.
สุดท้ายก็เปลี่ยนแปลง
A wake-up call for the City side maybe.
แล้ว ก็สวนกลับโป้งเดียวหายเลยครับ
Can they find a response now?
วันนี้คู่เซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับใช้ทางด้านราป็อกนะครับกับฟาร์นันดินโญ่
Bernardo Silva.
น่าสนใจจริงๆครับ
And now Kevin De Bruyne.
ไม่ส่งนักเตะใหม่อย่างอาเก้และอีกคน หนึ่งนี่เดี๋ยว
Bernardo Silva.
ผมจำชื่อ
Mendy.
ผมจำชื่อไม่ได้ผมต้องอ่านนะครับต้องอ่าน
Bernardo Silva.
ที่เสริมมาจากทางด้าน ข้อมูลก็ไม่ค่อยแน่นเหมือนกันนะต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวไม่ได้เตรียมข้อมูลมานะไม่ได้พากมาประมาณสัก สี่ห้า วันแล้วเพิ่งกลับมานะครับ แล้วก็กลับมาเปิดกล้องครั้งแรกด้วยครับผม กลัวกล้องเสียไงเดี๋ยวตั้งทิ้งไว้นานๆ เป็นการบุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังจะเคาะหาช่องพยายามที่จะเปิด โอ้โหดิยัตมาเลสเจอเมลานายเมลานายให้โอบาเมยัง แล้วก็ยกขึ้นหน้ามาลากาเซตจะจ่ายจังหวะไล่ครับแต่ยังดีชาก้าซ้อนลากาเซตกระดกลากาเซตจะพลิกใจยังไม่ผ่านแต่ว่าลากาเซต แม่ขยันจริงๆครับทางด้านน่ะ ชาก้าครับ ชาก้าเปิดมาให้โอบาเมยังโอ้โหพื้นที่มีจะ สองศูนย์ หรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับโอบาเมยัง จับอีก เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ จังหวะแบบนี้อีกแล้วครับโอ้ซิตี้พลาดกันยกใหญ่เลยแหละครับอาร์เซนอลลงโทษได้อย่างตรงจุดด้วยครับผม แผงหลังซิตี้ดันขึ้นสูงครับแล้วลงมาไม่ไหวครับ
Beauty of the ball over the top.
ดูครับยกมาลูกนี้
The strike,
จับ
really impressive.
ยิงอีกแล้วครับโอบาเมยัง
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
โอ้เถื่อนจริงๆ ครับ กองหลังอีกคนหนึ่งที่ซื้อมาใหม่นะครับอาเก้แล้วก็ลูเบนดิอาสนะครับผมวันนี้ไม่ได้ลงสู่สนามนะ ตามหลักแล้วถ้าเป็นผมมาคิดนะครับว่า line up ที่เจอน่าจะเป็นลาป็อกยืนคู่ดิอาร์สด้วยซ้ำไปครับ แต่วันนี้ดิอาร์สไม่รู้ไปไหนครับผม เป๊ปก็เซ็นกองหลังอีกแล้วครับเพื่อที่จะมาอุดเกมมา อุดรอยรั่วรอยร้าวครับอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับรูเบนดิอาสนะครับผม แต่นัดเดบิวต์เขาก็เสมอกับลีดยูไนเต็ดไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ
That's the kind of shielding play you expect from him.
วันนั้นเป็นตัวจริง ด้วยครับ สำหรับรูเบนดิอาส
De Bruyne.
ที่ผมไม่แน่ใจข้อมูลก็คือทีมสโมสรนะฮะ แล้วดูคาเบเคซุสได้ยิงติดเซฟเรโน่ครับแม่ผู้รักษาประตูมือสามของเยอรมันครับ โอ้ปฏิกิริยาถือว่าว่องไวแล้วก็โชว์เซฟแบบ เหนือๆให้ดูแล้วแหมพุ่งไปปัดได้ทันเลยครับโอ้โหแต่มันก็ไม่ฉีกตัวสักเท่าไหร่นะครับ จะเล่นลูกสูตรหรือจะโยนครับ สเตอร์ลิงบอกว่าขอโยนมาเมลานายม่งมาเบอร์นาโดพักแล้วก็เปิดโค้งอีกครั้งหนึ่งไม่ถึงวอลเกอร์ เควินเดอะบอยส์ เควินเดอะบอยจะจ่ายมาเมลานายครับ อ่านไว้แล้วครับผม
City certainly had the lion's share of possession, but after that it's been really disappointing. Players are looking at each other.
วอล เกอร์ถึงกับเซ็งเควิน เดอะบอยครับว่าทำไม
You've got to take control, take responsibility yourself.
ไม่จ่ายตรงๆครับ
Make something happen in this game.
เควินเดอะบอยส์ เดอะบอยเจอชน ออกจนได้ครับแล้วก็เป็นเตะมุมของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Well, as strikers go, Pierre-Emerick
สองครั้งนะครับและเป็นสองประตูครับโอกาสยิงของโอบาเมยัง
Yeah, I bet the keeper is sick of the sight of him. He's been peppering that goal from all sorts of angles, as you can see. Good goals to boot as well.
ชูมือน่าจะไม่มีลูกสูตรแล้วนะครับ เควินเดอะบอยส์เล็งแล้วก็เปิดโค้งมาเมลานายอีกแล้ว
He clears the danger.
มงทิ้งมาก่อนแต่สุดท้ายก็เป็นบอลของซิตี้อยู่ครับ
As they are. Mahrez.
ริยัตมาเลส มาเลสเปิดโค้งมาเข้ามือเรโน่ครับ
Guile with regard to that cross.
ยังไม่ให้เรโน่พิสูจน์ สักเท่าไหร่ครับ ลูกยิงของเบเคซุสถือว่าโหดแล้ว น่าจะเป็นจังหวะเดียวที่ซ้ำไปที่พิสูจน์ว่าตัวเองนั้นเหนียวขนาดไหนแต่ว่าต้องดูก่อนนะจังหวะนี้ก็เควินเดอะบอยส์เควินเดอะบอยไปแล้วเควินเดอะบอยจะจ่ายไหมก็ไม่ผ่านดาวิดลุยครับ โรดี้ โรดี้ให้กับเควินเดอะบอยส์ชิปมาให้กับทางด้านมาเลส ริยาดมาเลสเปิดโค้งอีกทีสเตอร์ลิงไม่ถึงก็ติดโฮดิ้งครับแม่ส่วนสูงนี่คนละ คนละชั้นเลยครับ โอ้ลูกนี้ก็ล้ำหน้าครับผมสเตอร์ลิง ดูภาพช้าอีกทีครับ ล้ำยังโอ้ล้ำจริงๆครับ อ่าอ๋อเป็นเมลานายครับที่เป็นตัวสุดท้ายครับ ล้ำอยู่ดีครับผม ไม่ต้องมี วี อาร์ ก็น่าจะรู้ครับว่าล้ำหน้าเพราะว่าตัวเกมนี้ไม่มีระบบ วี อาร์ แน่นอนครับเป๊ะมากครับผม เควินเคซุส อีกครั้งหนึ่งเควินเดอะบอยส์เล่นกับเควินเคซุสมาที่เบอร์นาโดซิลบา จะไขว้ไปสุดท้ายเจอเบเยรินวิลเลียน วิลเลียนพาบอลขึ้นหน้าไปครับวิลเลียนโอ้โหกระชากแต่ไม่มีใครด้วยครับข้างหน้าแล้วเพื่อนก็ไม่เติมมาด้วยอาร์เซนอลวิลเลียนไปมีโอบาเมยังมาเติมแล้ววิลเลียนยังไงวิลเลียนวิลเลียนยังไม่เปิดวิลเลียนมาให้เบนเยรินเปิดมาก็ไม่ถึงทางด้านอ่ะ เดนิสเซบายอส พรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นคู่สุดท้ายครับแล้วก็ไปเจอกันเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับต่อจาก คู่นี้ อ่าต่อจากคู่นี้ที่เราจะพากนะครับ ไม่แน่ก็เป็นคู่ของแมนยูเป็นคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็เป็นทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับใน channel เราที่จะลงนะครับหมดเวลาครึ่งแรกครับสองประตูต่อศูนย์จากปีเอเอมริกโอบาเมยังนะครับผมโหยิงไปสองลูกจับหนึ่งจังหวะแล้วก็โป้งหายโป้งหายนะครับเราไปติดตามครึ่งหลังดูซิว่าทั้งสองทีมนี้บทสรุปจะเป็นยังไงไปดูครึ่งหลังกันเลยครับ
Spectacular.
ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย สถิติบ่งชี้ได้ชัดครับว่าเกมของอาร์เซนอลแทบไม่ได้ครองบอลเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อาร์เซนอลได้ครองบอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝ่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ครองบอลเยอะกว่าโอกาสยิงอาร์เซนอลตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูมีโอกาสยิงแค่สองครั้งเองครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไปแล้วสี่ตรงกรอบสามครับยังไม่เป็นประตูแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ยังไม่เฉียบขาดพอเลยครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยกมาให้ลูกนี้กับวอลเกอร์วอลเกอร์เปิดติด และสวนกลับของอาร์เซนอลอีกแล้วครับ เกมสวนกลับของอาร์เซนอลวันนี้ดีจริงๆครับ
On the break, they've been devastating. The pace
ก็แฟนบอลอาร์เซนอลก็อยากจะให้อาร์เซนอลจบในสกอร์อย่างนี้แหละครับผม การที่จะมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านของแมนซิตี้นี่เป็นเรื่องที่ ยากพอสมควรครับ น่าสนใจจริงๆครับว่าตอนนี้ เซนเตอร์ตามหลักจริงๆนี่ซิตี้มีทั้งหมดเกือบห้าคนเลยครับ ถ้าให้ไล่ๆกันจริงๆถ้ารวมแฟร์นันดินโญ่ด้วยนะครับแล้วดูคาเบรียลเคซุสคาเบรียลเคซุสให้มาเควินเดอะบอยส์เควินเดอะบอยเจอจิ้มโดยเทียนี่ครับเทียนี่ชิปมาให้กับรากาเซตมงมาให้กับโอบามายัง โอบามายังคืนมาที่เทียนี่ เทียนี่ให้กับโอบามายังมาที่ชาก้าครับ ชาก้ายกให้กับเมลันนายมงให้กับโอบามายังพักโอกโอบามายังไปเองครับโอบามายังเปิดโค้งมาแม่ติดทางด้านน่ะฟานานิโย เซนเตอร์แบ็กของซิตี้ถ้ารวมฟานานิโยก็มีฟานานิโยราป็อกนะครับสองคนแล้วนะครับผมไหนจะเป็นจอห์นสโตนสามนะครับ นาธานอาเก้คนที่สี่นะครับรูเบนดิอาร์ตคนที่ห้าครับ โอ้แล้วดูเบอร์นาโดซิลบากดด้วยขวาลูกนี้ข้างไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ดาวิลมงเคลียร์ออกมาชาก้ามงต่อให้กับลากาแซตแต่ว่าช้าเกินไปครับลากาแซต แล้วบอลเป็นของซิตี้อีกแล้วครับ นี่ครับขึงต่อเนื่องครับแต่ไม่เป็นสกอร์สักทีครับผมซิตี้ เมนดี้ เมนดี้ให้กับทางด้านราฮิมสเตอร์ลิงไม่ล้ำหน้าครับสเตอร์ลิงเปิดโค้งมาไม่ผ่านเทียนี่ครับ โอ้การขาดศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเซอร์จิโอกุนอาเกโรถือว่าเป็นเรื่องหนักอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ฟิลโฟเดนกุนโดกันนะครับลงมาแล้วนะครับผมโอ้โหโทมัสปาเต้เลยครับโอ้โหอาร์เซนอล ว่าส่งนักเตะมาโอ้แล้วสเตอร์ลิงกระโดดหยองอย่างกับเป็นมาริโอเลยครับ โอ้ใครเห็นนะใครจับภาพทันนี้ก็ก่อนดูได้เมื่อกี้สเตอร์ลิงกระโดดหยองเป็นมาริโอเลย ชาก้าออกครับแล้วเอาโทมัสปาเตที่เซ็นสัญญามาจาก ทางด้าน อาร์รันติโกมาดริดแหละครับ
Looking for an opening. Chance to cross.
เมนดี้เบอร์นาโดจ่ายไปก็ไม่ผ่านครับเป็นเยลิน โฮลิงส์ อ่าแล้วยกลูกนี้โอ้โหสวยมากครับเดนิสเซบายอสโอ้แต่ ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆครับเมื่อกี้ถ้าแตะแล้วก็เลี้ยงไปยิงเองยังได้ครับแต่ดูก่อนไม่ได้นาย ไม่ได้นาย วนหาเพื่อนเขาไม่ได้นายเห็นโทมัสปาเต วิลเลียนเล่นกับโทมัสโทมัสจะเปิดก็ไม่ผ่าน ฟิลโฟเดนให้ที่คาเบรียลเคซุสสเตอร์ลิงชี้นะครับแล้วก็ยกให้ลาฮิมสเตอร์ลิง ไปเลยครับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเอาหัวโอ้โห น่าจะเสียจังหวะตั้งแต่เอาหัวพักบอลแล้วแหละครับผม น่าจะเอาอกพักครับเมื่อกี้แกเอาหัวเล่นเฉยเลยครับสเตอร์ลิง มาเลยครับตอเลสแฟร์นันตอเลสครับลงมาแทนทางด้าน ริยัตมาเลสนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะใหม่ของทางซิตี้นะครับ สำหรับเฟร์นันตอเลสนะครับผมไม่ใช่เฟร์นันโดตอเลสนะครับหรือเอลนิโญเนี่ยไม่ใช่นะคนละตอเลสครับ อู้แล้วกุนโดกันไม่ฟาวล์ด้วยกุนโดกันเลี้ยงไปแล้วชิปให้กับสเตอร์ลิงโอ้ยิงกันติดเซฟเลยเนาะก็แม่เหนียวจริงๆวันนี้ โอ้โห เอาเรื่องครับ แล้วดูวิลเลียนวิลเลียนพิงอยู่วิลเลียนพักพิงวิลเลียนพักพิงครับวิลเลียนดึงเวลาครับเบเยลิน เปลี่ยนแกนมาฝั่งซ้ายโทมัสปาเตเอาบอลลงแล้วครับทางด้านโอบาเมยัง เมลานายจะเปิดติดอกแล้วครับฉากอ้าว ลากาแซตพยายามที่จะไปเอาบอลมาสุดท้ายจนได้ครับลากาแซตลากาแซตเลี้ยงเบงลากาแซตโอบาเมยังจะแฮตทริกหรือเปล่าแต่ใจเพื่อนไม่ได้ แล้วลูกนี้ครับซิตี้ ฟิลโฟเดน จ่ายมาคาเบรียลเคซุสให้เบอร์นาโดซิลวาเล่นกับคาเบรียลเคซุส เคซุส เห็นเห็นแล้วทะลุช่องจังหวะนี้เบอร์นาโดเจอดับเบิลยูปั๊มเบอร์นาโดอีกครั้งหนึ่งอ่ะล้ำหน้าหรือเปล่าครับ โอ้ชัดเจนครับ น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าครับผมแล้ววิลเลียนออกครับแล้วใครเป็น เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากนิโคลัสเปเป้ครับ เนี่ยผมจะพูดอย่างนี้ไง ผมจะพูดว่าเป็นใครไปไม่ได้แต่ในหัวผมรันว่าใครเป็นไปไม่ได้ เออทุกคนอาจจะมีนะครับ ช่วงเอ่อสมองมัน error <laughs> ประมวลผลผิดอ้าวแล้วบอลไม่ออกด้วยครับลาป็อก เบอร์นาร์โดซิลวาเควินเคซุสพิงแล้วก็จ่ายเปิดมาโอ้โหนี่สเตอร์ลิงใช้โอกาสเปลืองมากครับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงแหมวันนี้
To be a throw in.
สเตอร์ลิงเจอทั้งด้านเบียรินเก็บเรียบเลยเลยครับแล้วก็ความผิดพลาดของความผิดพลาดของตัวเองนี่ก็เยอะครับสเตอร์ลิงในวันนี้ครับ แฟนบอลซิตี้ก็ภาวนาว่าสเตอร์ลิงอย่าเล่นอย่างนี้ครับอย่าเล่นเหมือนในเกมครับผม ไม่งั้นก็งานเข้าเลยครับ
Position.
เมนดี้โอ้เมนดี้ตัวใหญ่มากครับเมนดี้ เมนดี้ไปเลยครับเมนดี้ เมนดี้จ่ายมาให้กับคนเดียวกันเบอร์นาร์โดซิลบาเล่นกับเมนดี้
Involvement.
เบอร์นาร์โดซิลบานี่ก็เล่นในตำแหน่งเดียวกับทางด้านดาบิดซิลบาที่ย้ายออกไปนะครับโอ้ยังไม่เปิดเลยครับเมนดี้ เลี้ยงอยู่สักพักเลยครับแล้วก็เปิดโค้งมาเรียบร้อยครับเปิดเสียจนได้ครับ เป๊ปอาจจะไม่พอใจนัดนี้ก็เป็นได้ครับผม เพราะว่าลูกทีมตัวเองเล่นไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้โหแล้วดู
Thoroughly cogent
นี่ครับ
convincing performance.
โอกาสของด้าน
Creating and scoring
อาร์เซนอลแทบไม่มีครับแต่ว่าใช้จังหวะ
football pitch, I can tell you.
โอกาส ที่มีอันน้อยนิดคือจังหวะสวนกลับแล้วก็มีความเด็ดขาดมากกว่าทางซิตี้นะครับ
Smiles on their faces.
ซิตี้ของเกมเยอะกว่ามากครับในวันนี้
And space
แต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับ วอลเกอร์ วอลเกอร์เจอเมลานายครับ วอลเกอร์ให้กับทางด้านฟาร์นตอเลสอ้าวแฮนด์บอลครับผมเทนี่ เป็นฟรีคิกของทางด้านนะ ซิตี้สเตอร์ลิงเปิดมาเข้ามือเลโน่แถวสองเป็นกุนโดกันพักอกแล้วให้กับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเปิดอีกทีได้มงแล้วก็มาไม่ผ่านเลโน่ครับวันนี้เหนียวจริงๆครับ แม่เหนียวจริงๆนะครับ ไม่ใช่หอมจริงๆนะครับเป็นเหนียวจริงๆ โอ้สัดใจเลยครับแหมวันนี้เรโน่ครับของจริงครับของของจริงนะฮะเรโน่ แล้วดูราฮิมสเตอร์ลิงครับอีกครั้งหนึ่งครับจะได้ประตูตีไข่แตกหรือเปล่าเปิดมาไม่เข้าหัวใครติดดาวิลุยครับมาโถมมงไป อีกครั้งหนึ่งของลาป๊อกจะตัดสินใจยิงเองหรือเปล่าลาป๊อกต้องคืนครับทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีใกล้จะหมดเวลาแล้ว ฟร์นันตอเรสตอกส้นมาวอลเกอร์ผู้ตัดสินยังไม่เป่านะครับวอลเกอร์วอลเกอร์มีจังหวะได้เปิดวอลเกอร์เปิดขาเบลเคสุดยิงติดมือแล้วผู้ตัดสินว่าไงมา เป่าหมดเวลาเอาเป่าฟาวก่อนครับ โอ้โหน่าจะติดแขนใครบางคนแหละครับผม แล้วก็อาจจะเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับอาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อหนึ่งสองประตูต่อศูนย์เอาอีกแล้วกู สองศูนย์ ครับวันนี้อาร์เซนอลทำได้ครับ ซิตี้โอ้โหบอกเลยว่าใช้โอกาสเปลืองครับแต่ว่าต้องชมคนนี้เหมือนกันนะสำหรับทางด้านแบเลโน่ครับช่วยอาร์เซนอลไว้เยอะมากครับดูจากโอกาสยิงของอาร์โอกาสยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ตรงกรอบ ทั้งนั้นเลยนะนะในครึ่งแรกก็ยิงไปสี่ตรงกรอบสามนะติดเซฟไปสามครั้งอ่ะเออโคตรโหดครับเรโน่ยังไงก็ตามอย่าลืมกดติดตามนะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง สักที่นะครับสักที่กดให้ด้วยนะครับกดติดตามให้เราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะครับนัดหน้า ไม่รู้แหละว่าจะเป็นพรีเมียร์หรือว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ see you.